สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความรู้สึกที่เอ่อบางทีหลาย ๆ คนอาจจะเคยเจอนะคะ คือความรู้สึกเหมือนถูกมองข้ามไปนะคะ ในเอกสารที่เราดูกันมีประโยคที่บอกว่า ในบางช่วงของชีวิต เราอาจรู้สึกว่าโลกทั้งใบมองข้ามเราไป เคยไหมคะ แบบพยายามแทบตาย แต่ก็เหมือนไม่มีใครเห็นความพยายามที่เราทำหรือเวลาเจอปัญหาหนักๆ ก็รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เรากำลังเผชิญ หรือแม้แต่ตอนที่เราอดทนมากๆ ก็ไม่มีใครปรบมือให้กับความอดทนนั้นเลย วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกแนวคิดสำคัญจากเนื้อหานี้กันค่ะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย คุณค่าของเราไม่ได้ลดลงเพียงเพราะโลกไม่เห็น
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ในเนื้อหาที่เราศึกษาเนี่ย มีการเปรียบเทียบที่ผมว่าเห็นภาพชัดเจนมาก เขาเปรียบเทียบกับพระอาทิตย์กับก้อนเมฆนะครับ
อ๋อ พระอาทิตย์กับก้อนเมฆเหรอคะ
คราว แต่แสงของมันยังคงอยู่ ไม่เคยดับหาย คือมันเป็นการเปรียบเปรยว่าคุณค่าที่แท้จริงข้างในตัวเราก็เหมือนกันนะครับ ถึงแม้จะมีบางอย่างมาบดบังไว้ชั่วคราว อาจจะเป็นปัญหา หรือการที่คนอื่นมองไม่เห็นเรา เอ่อ แต่มันไม่ได้แปลว่าคุณค่าของเรามันหายไปนะ
อืมอืม
ตามที่เนื้อหาบอกไว้เลยครับ คุณค่าไม่เคยหายไปจากตัวคุณเลย มันแค่เหมือนรอเวลา รอจังหวะที่จะกลับมาส่องสว่างอีกครั้ง เหมือนพระอาทิตย์ที่รอให้เมฆมันลอยผ่านไป
โห เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ทำให้รู้สึกว่า เออ จริงด้วย คุณค่าเรามันอยู่ตรงนั้นตลอด ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมองเห็นหรือไม่เห็นเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
ซึ่งมันก็น่าจะเชื่อมโยงกับอีกเรื่องในเนื้อหาที่เราอ่านเจอนะคะ ที่เขาเตือนว่าอย่าวัดคุณค่าของตัวเองด้วยเสียงของคนอื่น เพราะว่าเสียงจากข้างนอกบางทีมันก็เงียบไป หรือบางทีก็เอ่อตัดสินเราผิดๆถูกๆใจเราเองที่บอกว่าหัวใจของคุณกำลังพูดอยู่เสมอ
ถูกต้องครับ อืม
ค่ะ เป็นเสียงที่คอยบอกเราว่า ฉันยังมีค่านะ ฉันยังคงพยายามอยู่ แล้วก็ให้ความหวังว่าวันหนึ่ง ฉันจะเปล่งแสงอีกครั้ง อันเนี้ยดูเหมือนเขาจะเน้นว่าคุณค่าจริง ๆ มันไม่ได้มาจากสิ่งของนอกตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ เลย ในเนื้อหาก็ขยายความไว้ชัดเจนนะครับว่า คุณค่าที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มาจากเอ่อตำแหน่งหน้าที่ หรือว่าทรัพย์สินที่เรามี อย่างที่เขาเขียนเลยครับว่า คุณไม่ได้มีค่าเพราะตำแหน่งหรือทรัพย์สิน
ค่ะ
แต่มันมาจากแก่นข้างในคือ คุณมีค่าเพราะคุณคือคุณ ซึ่งมันเป็นการเน้นความเป็นตัวเราเองที่ไม่เหมือนใคร คุณสมบัติที่เรามีอยู่ข้างใน
อืม เข้าใจเลยค่ะ
ทีนี้พอเราเก็ตแล้วว่าคุณค่ามันอยู่ข้างในตัวเราไม่ได้ขึ้นกับอะไรข้างนอกเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้เรารักษาหรือมองเห็นคุณค่านี้ไว้ได้ ซึ่งในเนื้อหาก็ตอบไว้ชัดเจนเหมือนกันครับ
แล้วคำตอบคืออะไรคะจากในเนื้อหาที่เรามู
คำตอบที่เขาเน้นมากๆเลยนะครับ คือการยอมรับจากตัวเองครับผม
อ๋อ การยอมรับจากตัวเอง
ใช่ครับ มีประโยคหนึ่งที่ผมว่าสรุปได้ดีมาก เขาบอกว่า คุณค่าของคุณไม่ได้ต้องการการยอมรับจากใคร แต่มันต้องการแค่การยอมรับจากตัวเอง มันเหมือนเป็นการเอ่อเปลี่ยนโฟกัสเลยนะครับ จากเดิมที่เราอาจจะมองหาการยอมรับจากคนอื่นตลอดเวลา ให้เปลี่ยนมาเป็นการที่เราต้องมองเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน ยอมรับมันก่อน ไม่ว่าคนอื่นจะว่ายังไงก็ตาม
ค่ะค่ะ
แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ เขายังบอกอีกว่า ผลลัพธ์ของการยอมรับตัวเองเนี่ย คือเพราะเมื่อคุณเห็นคุณค่าของตัวเอง โลกภายนอกก็จะเริ่มเห็นเช่นกัน
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าเราเห็นค่าตัวเองเมื่อไหร่คนอื่นก็จะเริ่มเห็นตามไปด้วย
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนกับว่าการยอมรับจากข้างในเราเนี่ยแหละ เป็นจุดเริ่มต้นจริง ๆ ที่จะเปลี่ยนมุมมองจากข้างนอกได้
เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนเป็นการย้ำว่า รากฐานสำคัญที่สุด ก็คือเราต้องเป็นคนแรกเลยที่เชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองจริง ๆ งั้นสรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ก็คือคุณค่าที่แท้จริงของเราเนี่ย มันมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ได้หายไปไหนเลย แม้ในวันที่ไม่มีใครมองเห็นเราก็ตาม เหมือนแสงอาทิตย์ที่ซ่อนอยู่หลังก้อนเมฆนั่นแหละนะคะ
ใช่ครับ และกุญแจสำคัญที่สุดที่จะทำให้เรากลับมาสัมผัสคุณค่านั้นได้ ก็คือการเริ่มต้นยอมรับคุณค่าในตัวเองก่อน
ถูกต้องที่สุดค่ะ นั่นคือหัวใจของเรื่องนี้เลย เพราะฉะนั้นนะครับ อาจจะลองทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อ จากแนวคิดเรื่องการยอมรับตัวเองที่เราคุยกันเนี่ยแหละครับว่า ถ้าเกิดว่าคุณค่าของเรา มันไม่ได้ต้องการการยอมรับจากคนอื่นจริง ๆ แล้วเนี่ย ในวันนี้หรือในวันที่เรารู้สึกแย่ๆ รู้สึกเหมือนถูกมองข้าม ไม่มีใครเห็นความพยายามเราเลย เราจะเริ่มยอมรับแล้วก็มองเห็นคุณค่าที่มันอยู่ข้างในตัวเราเองจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง อาจจะเป็นสิ่งเล็ก ๆ ก็ได้นะครับ ที่เราพอจะทำได้เพื่อยืนยันคุณค่าของเรากับตัวเราเอง เป็นคนแรก